ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ที่นี่ดวงชะตาของคุณสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดูดวงความรักกับ Alvisoat My Tarot นะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่พยากรณ์เช็คดวงโดยรวมของเดือนเมษายน 2565 การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม แบบ general reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะโปรดใช้คำแนะนำดีๆโปรดเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วกันอะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ที่ตรงนี้รับชมรับฟังเพื่อความสนุกและเป็นการายชีวิตนะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยโดยการอ่านก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2 step นั่นก็คือการอ่านไพ่ทาโร่จะอยู่ข้างหลังไพ่ทาโร่เราจะอ่านให้เรื่องของความรักให้คนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่ strategy หรือโหราศาสตร์เราจะอ่านแบบระบบลัคนาแบบไทยให้อ่านในรูปแบบของการที่ดูเรื่องของการงานและการเงินเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในหลุดหน้าสุดสามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ วิธีการเช็คลัคนาราศีตัวเองอยู่ข้างล่างหมดแล้วไปดูกันได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านดวงกันเลยดีกว่า สวัสดีชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะก็มาเริ่มสู่การอ่านโหราศาสตร์นะคะในเรื่องของการงานการเงินให้เลยนะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะดาวราหูเนาะทับลัคนาราศีพฤษภมา เป็นเวลานาน1ปีเต็มวันที่30มีนาที่ผ่านมาก็ถือว่าราหูยกออกเรือนแล้วทำให้คุณดีใจด้วยนะทำให้คุณค่อนข้างที่จะ ทำอะไรคล่องมือมากขึ้นนะคะกลับมามีชีวิตที่แบบความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในเดือนเมษาเนี่ยจะเป็นช่วงของการที่เคลียร์ดวง ภาษาโหราคือการเคลียร์ดวงคือมันเป็นเดือนที่ยังเจอเรื่องวุ่นวายอยู่แต่แค่เป็นเดือนสุดท้ายเหมือนเป็นการเคลียร์สิ่งต่างๆที่ไม่ดีออกไปเพื่อจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นทั้งชีวิตการงานการเงินที่เริ่มกลับมาดีขึ้น กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังต้องระวังเรื่องของคำพูดและอารมณ์อยู่เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและอารมณ์อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ง่ายเพราะว่าดาวพุธและดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่เรือนวินาศ ส่งผลให้คำพูดคำจาเจรจาต่อรองอาจจะเกิดข้อผิดพลาดจนทำให้เสียชื่อเสียงหรือเสียเครดิตได้ง่าย เพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวัง แต่และในช่วงวันที่8เมษายนเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะเข้าสู่เรือนโชคลาภของคุณทำให้คุณนะคะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือแม้แต่มีโอกาสได้โชคลาภลาภลอยแบบฟุกๆเพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะที่ดีในการได้รับเงินหรือว่าได้รับ สิ่งตอบแทนสำหรับชาวราศีพฤษภเหมือนยกภูเขาออกจากอกไปเรียบร้อยแล้วการเงินจะเริ่มกลับมาดีขึ้นหลังวันที่ 18 เมษายนเป็นต้นไปดาวเกตจะยกเข้าสู่เรือนลาภะไปกุมเรือนกาดาวพฤหัสบดีทำให้คุณในช่วงเนี้ยเฟื่องฟูค่ะการเงินมาเรื่อยๆมีเงินเข้ามาเรื่อยๆก็พัฒนา manage ดีๆอันนี้เป็นดาวจรแต่เราไม่ได้พูดถึงเดือนกำเนิด เรื่องไอ้ดวงกำเนิดของแต่ละท่านทุกคนมีบาปมีบุญมีกรรมติดตัวอยู่แล้วบางท่านหาเงินเยอะแต่เก็บเงินไม่อยู่ก็มีเพราะฉะนั้นก็ต้อง manage ค่าใช้จ่ายตัวเองดีๆนะคะ และดาวศุกร์นะคะยกเข้าสู่เรือนลาภะวันที่30อีกในช่วงเมษาต้องบอกว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเป็นเรื่องที่แบบว่าการเงินเริ่มเฟื่องฟูกลับมาดีอีกครั้งสภาพการเงินจะเริ่มดีขึ้นความรักในช่วงนี้ก็จะเริ่มแบบ ค่อนข้างที่จะแบบโอเคขึ้นเรื่อยๆนะคะคนโสดเนี่ยเราต้องบอกอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจจากในที่ทำงานหรือว่างานสัมมนาต่างๆก็ได้หรือคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะได้มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง คนมีคู่ความรักเริ่มดีขึ้นหลังจากกระถอนกระแหนตีกันบ่อยมากในเดือนที่ผ่านมาไม่เข้าใจกันบ่อยจะเริ่มดีขึ้นนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาเราเริ่มมาจากการขยายหน้าไพ่ดีกว่า ขยายไพ่กันซิว่าสถานการณ์ความรักของคนโสดในอดีตเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เราต้องบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาช้ำรักพอสมควรชาวคนโสดชาวลัคนาราศีพฤษภมีการที่ผิดหวังในเรื่องของความรักอยู่บ่อยครั้งอัศวินถือเหรียญเหมือนว่ายังจมปักกับเรื่องของความรักในอดีตที่มันเป็นเรื่องของความรักที่ดูว่า ค่อนข้างที่จะ ยึดติดกับอะไรบางอย่างอยู่อะบางท่านยังแบบยังลืมใครบางคนไม่ได้ยังพยายามแบบปรับแล้วนะพยายามแบบลืมแล้วนะแต่ก็ยังไปไม่ได้แต่ว่าช่วงเข้าสู่เดือนเมษาเนี่ยคุณจะ move on ได้ทันที เหมือนคุณมีเป้าหมายใหม่ที่จะทำให้คุณใจจดใจจ่อกับมันถ้าเป็นเรื่องของงานหรือเรื่องของธุรกิจก็จะดูรู้สึกว่ามี อะไรหลายๆอย่างในช่วงนี้ที่ไปในทิศทางที่เรียกว่า กำลังเดินหน้าไปในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่าขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะ มันเหมือนว่ามีอะไรที่ดีขึ้นในช่วงนี้จากสถานการณ์ในอดีตเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบคุณกำลังแบบยึดติดกับใครบางคนอยู่แต่พอเข้าเมษามันเริ่มมีจังหวะใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าความรักไม่ได้มีแค่คนคนนี้คนเดียวที่ฉันต้องรอคอยอะไรอย่างเงี้ยขอดูหน่อยสิว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้มันจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่บอกว่าช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอใครบางคนที่ถูกใจจากการเดินทางจากการพบปะสัมมนา หรือว่างานคอร์สออนไลน์ต่างๆ คอร์สเรียนคอร์สต่างๆ หรืองานที่ต้องแบบไปเจอผู้คนเนี่ย อาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ แต่ตัวคุณยังไม่กล้าจีบหรือไม่กล้าที่จะแบบว่าเข้าไปแบบขอ contact เขาเท่าไหร่ เหมือนแบบดูผ่านๆ อาจจะได้เจอนะคนที่แบบว่าเข้ามาทำงานร่วมกันแล้วรู้สึกปิ๊งปิ๊งกันเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะได้เจอ คนโสดอาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจจากการทำงานจากสังคมที่แบบไป เที่ยวเล่นหรือว่า สังคมที่ตัวเองไปศึกษาไปอะไรอยู่ช่วงเนี้ยไปติดพันมากๆหรือว่าให้ความสนใจมากๆอาจจะได้เจอใครบางคนที่ไทยแล้วก็มุมมองความชอบคล้ายๆกันเข้ามาจีบหรือว่าเข้ามาสนอกสนใจกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีให้ชาวราศีพฤษภได้เริ่มต้นใหม่เนาะ ขอดูหน่อยว่าเหตุการณ์ความรักครั้งนี้ บทสรุปมันจะเป็นอย่างไรต่อ บทสรุปในเรื่องของความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ตัวคุณยังกล้ากลัวๆเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้าไปจีบเขาหรือว่าไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์นะแต่ว่ามั่นใจเถอะว่าเดี๋ยวถึงเวลาวงล้อแห่งโชคชะตา Wheel of Fortune เนี่ยเขาจะเป็นคนที่โยนสิ่งดีๆเข้าหาคุณเองหรือว่าโยนความรักดีๆเข้ามาหาคุณเองนะคะมันเหมือนมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะแต่ว่าคุณเป็นคนที่ ยังเลือกมากอยู่อะยังเลือกไม่ได้อยู่ในช่วงนี้ก็เลย ไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์นะ แต่ว่ามองว่าเมื่อถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเป็นคนที่โยนคนคนนั้นมาให้คุณเองนะคะไม่ต้องรีบร้อนความสัมพันธ์เนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นความเอ็นดูอาจจะเป็นคนอายุมากกว่าที่มาติดพันคุณก็ได้ในช่วงเวลานี้นะ ขอดูหน่อยว่าไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากพูดอะไรกับเรา True Love คุณอาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ขอให้คุณเป็นตัวเองและขอให้คุณตั้งใจ ตามแรงปรารถนาของตัวเองอยากรัก แล้วคุณจะได้พบเจอความรักที่ใช่ มันเป็นความรักที่ดีสำหรับคุณในเวลานี้ มองดูแล้วว่าคนโสดน่าจะเจอคนที่ถูกใจแต่ว่ายังกล้าๆกลัวๆอยู่นะ พยายามเป็นตัวเองเยอะๆ พยายามแบบทำตามใจปรารถนาของตัวเองเยอะๆ ถ้าชอบใครก็ลงมือจีบได้เลย มันเป็นจังหวะที่ดีในเดือนนี้ที่คุณจะได้พบเจอความรักที่โอเค ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีอะไรจ๊ะ สามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศี Scorpio ราศีพิจิก ชาวราศีลิบราราศีตุลและชาวราศีกรกฎ Cancer นะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีดังต่อไปนี้ ราศีพิจิก ราศีตุลและราศีกรกฎนะ ไปเช็คได้ที่ description ด้านล่างเลย ไปกันต่อสำหรับ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นพลังงานของการยกชูนะคะ เป็นไพ่ของตัว Six of Wands The Tower The Sun ไพ่เจ็ดเหรียญ Queen ถือดาบ Hermit มันเหมือนมีการหายหายกระท่อนกระแท่นในความสัมพันธ์จังเลยอ่ะ มันเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ย คนสองคนเหมือนแบบ มามาหายหายคุยกันน้อยลงหรือว่าความสัมพันธ์มันดูตึงๆอ่ะ โอ๊ตก็เลยมองว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี้ยพอมันขึ้น The Tower แล้วมันขึ้นไพ่ The Sun ในตำแหน่ง1 2กับ3แล้วมันลงอยู่ในข้างๆกับ The Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ Hermit ในตำแหน่งที่6แล้วโอ๊ตจะมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันดูเหมือนว่าเวลาที่ผ่านมาคนสองคนดูรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ค่อยคุยกันมามาหายหายหรือว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนาหรือมันไม่ได้ต่อยอดกันต่อ มันเหมือนแบบ ไม่แน่ใจว่ามีใครบางคนในที่เนี้ยอาจจะดูรู้สึกกล้าๆกลัวๆหรือว่ายังมีแผลจากเรื่องของความรักครั้งเก่าก็เลยยังแบบไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์หรือเปล่าหรือว่ายังไม่กล้าที่ชัดเจนหรือเปล่านะมีคนบางคนพยายามเต็มที่อาจจะเป็นชาวพฤษภนี่แหละพยายามในเรื่องของความรักแต่ตัวอีกฝ่ายนึงเขาดูรู้สึกเหมือนแบบ ยังไม่กล้าสานสัมพันธ์เขายังกลัวๆในความรักครั้งนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไพ่มันก็ขึ้น Six of Swords อ่ะมันเหมือนว่าตัวเขาก็ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมยังไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือมั้ง เอาขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยในเดือนนี้มันจะเป็นอย่างไร สถานการณ์ความรักในเดือนนี้มันจะเป็นอย่างไรจ๊ะQueen of Swords ไอ้ Queen of Cup มันมีความคิดถึงมันมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเกิดขึ้นแล้วเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ แล้วมี The Moon เรื่องของการคิดมากบางคนเหมือนว่าต้องการความชัดเจนแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งดูเป็นคนที่อิสระแล้วก็ค่อนข้างที่จะยังแบบไม่ผูกมัดกับใคร การพิชิตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะดูรู้สึกว่าเป็นไพ่ Judgment เนี่ยมันเหมือนไม่ต้องการคำตอบที่ชัดเจนแต่ว่า อยู่ๆเขาก็เหมือนกับแบบหายไปแบบ งงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับเข้ามาคุยดีกับคุณแล้วก็หายไปงงๆทำให้คุณไม่รู้จะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้มันเป็นไพ่เดทขึ้นน่ะพอเดทมันถึงเรื่องของการสิ้นสุดมันเหมือนว่ามันจะมีการตะลุมบอลเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี่ยพอจากหน้าไพ่ใบเนี้ยมันดูเหมือนว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนอ่ะมันถึงจุดที่ตะลุมบอลเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นโน้ตมองว่า ในเดือนนี้ก็มีการได้พัฒนาความสัมพันธ์แหละแต่ก็อาจจะต้องใจเย็นต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาดีๆอาจจะมีปัญหากันได้นะคะเพราะดาวพุธก็เข้าวินาศเหมือนกันทำให้ความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาตามมาได้ง่ายเพราะฉะนั้น ก็ต้องระวัง ขอดูหน่อยซิว่าอีเหตุการณ์ความรักครั้งนี้บทสรุปมันจะเป็นอย่างไร บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้น Chariot ไพ่พลังงานของตัว8ถ้วย และ8ดาบ ไพ่ของตัว Ten of Pentacle 3เหรียญ 7ไม้เท้า Six of Cups Three of Cups The World แล้วก็ไพ่พลังงานของตัว 4เหรียญ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยอ้นมองว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี้ยมีเรื่องราวที่ชัดเจนว่าจะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกัน ความสัมพันธ์จะเริ่มแบบพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแต่ มันเหมือนว่าตัวคุณเริ่มไม่อินกับความสัมพันธ์นี้แล้วอ่ะ มันเป็นไปได้นะว่าตัวคุณอาจจะไม่อินแล้วอ่ะ มันเหมือนแบบสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนมีคุณเริ่มแบบเริ่มถอยแล้วก็เริ่มแบบ ปิดกั้นตัวเองมากขึ้นในวันที่เขากลับเข้ามาอะไรเงี้ย มันดูเหมือนว่าสถานการณ์ความรักเนี่ยมีคน เก่าๆกลับเข้ามาหรือว่าคนคุยที่คุณรอคอยเขาวนเวียนกลับเข้ามาหาคุณ แต่ตัวคุณรู้สึกว่า ไม่อยากจะเริ่มต้นกับคนคนนี้แล้วอ่ะ อยากจะไปต่อกับคนใหม่แล้วอ่ะ หรือว่าคนอื่นๆที่เข้ามา เพราะไพ่3ถ้วยไอ้สามดาบเนี่ยมันมาในตำแหน่งสุดท้ายอ่ะ นั่นคือตำแหน่งที่10อ่ะ มันเหมือนเป็นบทสรุปให้เห็นแล้วว่าโมหมองกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นน่ะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าผิดหวังกับความรักครั้งนี้พอสมควร โอ้เลยมองว่าถ้าจะไปต่อมันก็ไปได้ แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อก็พอแค่นี้ก็ได้ ความสัมพันธ์เนี่ยพอมันขึ้นไพ่3สุดท้ายอะก็คือไพ่ผิดหวัง ไพ่สูญเสีย ไพ่มัวหมองอย่างเงี้ย มันก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ความรักคุณอาจจะไปรับรู้ก็ได้ว่าเขาอาจจะ ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวนะ การที่เขาเข้ามาหาคุณเหมือนเขาก็ยังสับสนอยู่ ตัวคุณรู้สึกผิดหวัง ตัวคุณรู้สึกไม่โอเค คุณก็เลยเลือกที่จะแบบปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย เพื่อคุณจะได้แบบเจอคนที่โอเคกว่า หรือแบบจะได้ไม่เสียเวลาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภ ขอดูหน่อยว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ไพ่ Romance Angel Oracle เขาอยากจะบอกอะไร ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่เขาบอกประมาณว่าความรักครั้งเนี้ยมันเหมือนว่าเป็นไปได้ที่จะได้พัฒนาต่อนะ แต่ว่ามันอาจจะเจอเรื่องราวที่ค่อนข้างจะต้องใช้ความอดทนพอสมควร Healing Family Issue อาจจะต้องให้โอกาสเขาแล้วก็ให้เวลาเขาอีกสักระยะหนึ่ง มันเหมือนว่าความรักครั้งเนี้ยมันเหมือนมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ยังไปต่อได้ แต่ตัวคุณก็ยังรู้สึกสับสนในความสัมพันธ์อยู่ ถ้าคิดจะแบบพัฒนากับคนคนนี้อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรเลยแหละ แต่ถ้าคิดอยากจะพอในเรื่องของความรักครั้งนี้ ก็เป็น playfulness มีเรื่องของความรักใหม่ ๆ เข้ามาเหมือนกัน ก็ลองดูเอาว่าตัวเองจะไหวกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยขนาดไหน หรือถ้าพอก็ลองเปิดใจให้คนใหม่ๆดูแล้วกัน ไพ่ของตัวลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ Virgo คนราศีกันย์ เลโอ คนราศีสิงห์ Capricorn คนราศีมังกรค่ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีดังต่อไปนี้ ราศีกันย์ราศีสิงห์และราศีมังกร เช็คราศีเขาได้ที่ description ด้านล่างนะ เอาวันเดือนปีเกิดเขาไปตรวจด้านล่างนี่เลย วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเขาไปตรวจได้เลย อ่ะ ขอเริ่มต่อไปที่คนมีคู่ เหตุการณ์คนมีคู่ในอดีตสถานการณ์ความรักเป็นอย่างไร สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ Judgment หนึ่งดาบ ตะลุมบอนกันอีกแล้ว เป็นไพ่ห้าดาบ เป็นไพ่ห้าไม้เท้า ไพ่ Death ไพ่ Tower โอ้ มีการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เหรอ มีการแยกกันอยู่ด้วยแหละ มีการแบบไม่คุยกันในระยะหนึ่งด้วยนะ มันเหมือนว่าพฤษภเนี่ย ความสัมพันธ์ที่คุณเจออยู่ในช่วงเนี้ย มันเหมือนว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันบ่อย แล้วบางท่านอาจจะแบบ แยกกันไป แยกออกกันไป แยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้มีเรื่องโป๊ะแตกเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ จนถึงทำให้คนสองคนแยกกัน เป็นไปได้ไหมที่จะมีเรื่องบุคคลที่สาม ถ้ามองจาก Judgment อาจจะเป็นไปได้ แล้วก็ไพ่หนึ่ง ไม่ท้าไอ้หนึ่งดาบ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะพบเจอเรื่องราวที่มัน toxic ที่อาจจะเป็นเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้ จากหน้าไพ่สิ่งที่เรามองเรารู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่คนสองคนไม่เข้าใจกัน แล้วก็มีการแบบพูดจาแบบ ทะเลาะกันบ่อยอะไรนะก็เลยแยกกันอยู่ เวทีนี้ก็น่าเป็นไปได้เหมือนกันไพ่ Death ขึ้นไพ่ The Tower ขึ้นมากับไพ่สุดท้ายที่เป็นตัวปิดบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะแยกกันอยู่ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหากัน แล้วก็ไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย ขอดูหน่อยสิว่าบทสรุปในเรื่องของความรักครั้งนี้เป็นอย่างไรต่อ บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นอย่างไรต่อ Wheel of Fortune เก้าถ้วย เหมือนว่ามันจะได้มีการได้เคลียร์กันเกิดขึ้นนะ มันเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี่ยยังมีการรอคอยยังมีการคิดถึง เขาก็เหมือนเริ่มสำนึกผิดแล้วแหละในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ตัวเขายังมีฟอร์มยังไม่กล้าเข้ามาพูดคุยกับเรา ไพ่ The Moon ขึ้นเหมือนว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ถ้ามันมีเรื่องของรักซ้อนนะ มันเหมือนมันจะได้เคลียร์กันสิ้นสุดลง เหมือนว่าทางฝั่งนั้นนะเขาก็ค่อนข้างที่จะไปกันไม่รอดอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันมีการตีกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เหตุการณ์ที่เราเจอเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหา มันมาจากเรื่องของอิทธิพลของดาวราหูที่ทับรักคุณอยู่ในช่วงเวลาที่ยังมีปฏิกิริยาอยู่นั้น ตอนนี้เขายกออกแล้ว มันเหมือนว่าคนสองคนจะได้คุยกันมากขึ้น แล้วก็ความสัมพันธ์น่าจะได้พัฒนากันอีกครั้งหนึ่ง The Moon เนี่ยมันขึ้นมาบอกแล้วแหละว่าเหตุการณ์ความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อน มันเป็น Three of Wands มันเป็นการเดินทางออกมาแล้วอ่ะ คือมันไปกันไม่รอด มันเป็นไพ่สิบไม้เท้าว่าเธอ แล้วก็ เขาคิดถึงเรื่องของความรักเก่าๆ ตัวคุณรู้สึกว่าชั้นบนเนี่ยจะเป็นตัวคุณที่อยู่ในรูปแบบของการยังไงก็ได้ ไม่รีบร้อนไม่อะไร ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ The Hangman คือแบบทนได้อะก็อยู่ได้ไม่ได้สนใจ แต่ว่าทางเขาเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้ว ต้องรีบกลับบ้านแบบรวดเร็วเลย มาแบบรวดเร็วมาแบบ ทันควันเลย อาจจะได้เจอกันในช่วงประมาณกลางๆเดือน อาจจะได้มีการปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง ขอดูหน่อยว่าบทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นอย่างไร ไพ่พลังงานของตัว หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย คิงถ้วย ควีนใหญ่หรือไพ่พลังงานของตัว The Empress อัศวินถือเหรียญ8ถ้วย Justice และลงด้วยไพ่พลังงานของ King เหรียญ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้ขยายอีกใบได้เป็น King เป็น Queen ถ้วยเป็น Queen เหรียญเรามองว่าเหตุการณ์ความรักครั้งนี้กลับมาพูดคุยในทิศทางที่ดีขึ้นไพ่การจากลาหมายถึงว่าการสิ้นสุดลงของความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันหรือว่ากรณีที่เป็นบุคคลที่3ไปกันไม่รอดแล้วกลับมาตายรังเป็นไปได้สูงบวกกับไพ่ Judgment คือความเที่ยงธรรมมันเหมือนว่าต้องการที่เรียกว่าใครสักคนที่เข้าใจเขาแล้วก็เป็นคนคนเดียวที่อยู่กับเขามาตลอดก็คือตัวคุณถ้ามีเรื่องของเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่3นะเหตุการณ์ความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยกันดีอีกครั้งหนึ่งQueen of Pentacle กับไพ่ของ King of Pentacle เนี่ยคือ King เหรียญกับ Queen เหรียญมันเหมือนความมั่นคงและการดูแลเอาใจใส่อะ พอมันมาเจอกันแบบนี้สถานการณ์ความรักเป็นไพ่หนึ่งเหรียญกับหนึ่งถ้วยความรักความสัมพันธ์มีการยืดหยุ่นยืดสิ่งดีๆให้กันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น The Empress มันมาบอกอยู่แล้วว่ายังไงรักของคนสองคนก็ยังไม่จบลงหรอกแค่มันมีปัญหาเรื่องบุคคลที่3จากไพ่ของตัวHigh Priestess เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะจบลงของแบบของมัน ทุกๆอย่างจะเคลียร์แล้วก็ได้สานสัมพันธ์คนสองคนได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ โอ๊ตขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย ไพ่ Romance Angel เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Romance Angel Oracle Card อยากพูดอะไรกับคุณ ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากพูดอะไรกับเรา Engagement การเคลียร์พลังงานไม่ดี Passion แรงดึงดูด เรามองว่าคนสองคนจะได้ปรับความเข้าใจกัน ได้เคลียร์กัน ได้ปรับความเข้าใจ ได้เคลียร์กัน ดึงแรงดึงดูดของคนสองคนได้เข้ามาเจอกัน บวกกับไพ่ engagement มันเหมือนว่าคนสองคนได้ปฏิสัมพันธ์กัน มันเหมือนมีการเข้าถึงกันมากขึ้น แล้วก็คุยถึงปัญหากันมากขึ้นทำให้คนสองคนเข้าใจกันมากขึ้น เราเลยมองว่าอาจจะต้องใจเย็นๆเคลียร์พลังงานลบๆออกกัน แล้วก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผล มันก็จะเป็นจังหวะให้คนสองคนได้เข้ามาเคลียร์และเข้ามาปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง ขอดูหน่อยว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดเนี่ยเขาอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description มีเว็บสำหรับการเช็คลัคนาราศีเขาอยู่ในนั้นนะจ๊ะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เนี่ยอาจจะอยู่ใน กรกฎนะ ลิบบ้าราศีตุล แล้วก็ไพ่ของตัวพิจิกค่ะ ราศีสกอร์ปิโอนะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดอาจจะอยู่ในราศีดังต่อไปนี้ กรกฎ ตุลและ ราศีพิจิกนะจ๊ะ ไปเช็คได้ที่ description นะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ดวงประจำเดือนเมษายน 2565 ให้กับชาวราศีพฤษภผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วย มันเป็นดวงโดยรวมมันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลได้อยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ใครนะคะเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วกันอะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีก็วางที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นแก่รายชีวิตนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า